DPU กูรูธุรกิจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์
DPU กูรูธุรกิจสัปดาห์นี้ จะพาคุณไปล้วงลึกธุรกิจสื่อ ซึ่งเติบโตอย่างต่อเนื่องและเป็นที่จับตามองในปัจจุบัน ไปพบกับกลยุทธ์ของการบริหาร และปัจจัยหลักสู่ความสำเร็จของธุรกิจสื่อ กับ สาม ช่วงของรายการ ช่วงกูรูขั้นเทพ พบกับกูรูรับเชิญที่จะมาวิเคราะห์สถานการณ์การแข่งขันธุรกิจผลิตสื่อ พร้อมกับแง่คิดดีๆในการประกอบธุรกิจประเภทนี้ ปัจจุบันตลาดของการทำธุรกิจสื่อมีการแข่งขันสูง ปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการแข่งขันธุรกิจสื่อ พบกับคำตอบได้ในช่วงกูรูเศรษฐกิจ
ช่วงกูรูเศรษฐกิจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ DPU กูรูธุรกิจนะครับนี่เป็นรายการดีๆที่ติดความคิดด้านธุรกิจและเศรษฐกิจกับทุกคนนะครับช่วงแรกวันนี้เป็นช่วงของ DPU กูรูเศรษฐกิจวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของธุรกิจสื่อ ท่านผู้ชมครับ ธุรกิจไหนก็ตามจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้จะขายของได้สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือการสื่อสารการแจ้งให้ลูกค้ารู้ว่าเรามีตัวตนอยู่นะครับสื่อคือเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าทราบว่าเรามีสินค้าเรามีผลิตภัณฑ์เรามีบริการต่างๆอยู่นะครับในประเทศไทยธุรกิจสื่อมีมานานมากแล้วนะครับสมัยก่อนถ้าเราเคยดูหนังกันนะครับเราจะเห็นรถโฆษณาภาพยนตร์ที่มีรูปวาดเป็นสีโปสเตอร์ เดี๋ยวนี้แทนที่ด้วยทีวีดิจิตอลนะครับ แทนที่ด้วยการโฆษณาผ่าน Facebook มีคลิปใน YouTube นะครับนั่นคือวิวัฒนาการของสื่อนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะมองว่า สื่อถึงแม้มันจะเติบโตไปยังไงก็ตามหน้าที่หลักของสื่อยังเหมือนเดิมนะครับคือทำหน้าที่เป็นตัวกลางส่งข้อมูลที่เราอยากส่งไปยังกลุ่มลูกค้านะครับในประเทศไทย นะครับตอนนี้ตลาดสื่อเติบโตมากเลยนะครับลองดูรูปถัดไปนะครับเป็นมูลค่าตลาดของสื่อนะฮะ นะครับคือถ้าเทียบกันแล้วจากปีที่แล้วนะครับมูลมูลค่าของเงินที่วนอยู่ในตลาดสื่อนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวและเราคาดกันว่าในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าก็จะเติบโตเช่นนี้เหมือนกันนะครับนี่คือข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับแล้วณปัจจุบันสิ่งที่น่าสนใจคือเงินครึ่งหนึ่งที่ลงไปประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังวนอยู่กับธุรกิจทีวีนะครับแต่นั่นผมบอกได้เลยครับมันจะเปลี่ยนไปในอีกสามปีห้าปีข้างหน้านะครับทั้งดิจิตอลทีวีที่จะเข้ามานะครับทางรูปแบบการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลายออกไปผ่าน Facebook ผ่าน Social Media อื่นๆนะครับมันจะทำให้บทบาทของสื่อหลักๆอย่างเช่นสื่อตามโรงภาพยนตร์ สื่อตามป้ายริมถนน หรือแม้แต่สื่อทางโทรทัศน์นะครับจะลดบทบาทลงโดยเฉพาะผู้ประกอบการครับเรา เอส เอ็ม อี นะครับต้องรู้จักใช้เงิน ต้องรู้จักประหยัดนะครับเรามีเงินน้อย สื่อเหล่านี้ต้นทุนสูงมาก เราอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่านี่ไม่ใช่ทางเดียวที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เราเจอ เอส เอ็ม อี เยอะมากในปัจจุบันที่เลือกใช้สื่อทางเลือกโดยเฉพาะ Social Media ควบคู่ไปกับการทำตลาดเฉพาะกลุ่มนะครับแทนที่จะไปลงทีวี แทนที่ไปโฆษณาผ่านวิทยุ เขาเลือกจัดกิจกรรมเป็น event marketing เล็กๆนะครับแล้วบันทึกอีเวนต์นั้นเข้าสู่ Social Media เผยแพร่ออกไป วิธีเหล่านี้ประสบความสำเร็จในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้เหมือนกัน ในสไลด์ถัดไปนะครับ เป็นภาพรวมของสื่อดิจิทัลนะครับ เป็นข้อมูลที่ได้มาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คือเมื่อ สอง ปีที่แล้วกับปีที่แล้วเทียบกันนะครับ จากเดิมที่ส่วนแบ่งการตลาดของสื่อผ่านดิจิทัลนะครับ เราไม่ได้พูดถึงแค่การโพสต์ข้อความไว้ใน Facebook นะครับ แต่เราพูดถึงธุรกิจสื่อที่รับจ้างทำไฟล์ภาพสวยๆ เพื่อให้คนเอาไปเผยแพร่นะครับ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมลหาลูกค้า การแปะไว้ในเว็บเว็บไซต์เป็น พี ดี เอฟ ให้ดาวน์โหลด หรือแม้แต่อย่างที่บอกนะครับ คือสื่อเรื่องของ Social Marketing ทั้งหลายนะครับ Facebook Twitter นะครับ หรือแม้แต่ ไลน์ นะครับ ทั้งหมดรวมกันแล้วจาก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โตขึ้นมาเป็น สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นคือเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ แล้วคาดกันว่าในอีก สองสาม ปีข้างหน้า ส่วนแบ่งนี้จะโตขึ้นมาเป็นประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราเอาตัววงเงินทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านเป็นตัวตั้งนะครับ เรากำลังพูดถึงเงินนับพันล้านที่กำลังจะวนอยู่เฉพาะในสื่อตัวนี้นะครับ ซึ่งสื่อตัวนี้จะเป็นสื่อที่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้านการทำสื่อสามารถจะเข้าถึงได้ และสามารถจะเข้าไปแข่งขันได้ง่ายกว่าสื่อใหญ่ๆ อย่างเช่นการเข้าไปโฆษณาหลังละครหลังข่าว หรือโฆษณาในรายการเกมโชว์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับสื่อนะครับ โอกาสของท่านมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะการขี่กระแสดิจิทัลที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ แล้วถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั่วๆไปนะครับ วิธีการทำตลาดสมัยใหม่ เอส เอ็ม อี เลือกรุกโดยใช้ต้นทุนต่ำ เข้าถึงคนได้มากกว่า Digital Marketing Social Marketing นั่นคือทางเลือกของท่านผู้ประกอบการด้วยนะครับ รูปถัดไปครับ ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าสื่อเฉพาะส่วนของดิจิทัลนะครับ ปีหนึ่งโตขึ้นมา สองพัน กว่าล้านนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปตามแนวโน้มนี้ นี่เป็นการประมาณการเบื้องต้นนะครับว่าในปี สองพันสิบสอง จะอยู่ที่ประมาณเกือบ สามพัน ล้านนะครับ แล้วอีก สามสี่ ปีข้างหน้ามันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ นั่นคือบทบาทแม้ว่าสัดส่วนเป็นร้อยละยังน้อยอยู่ แต่ลองนึกดูนะครับว่าเนื่องจากต้นทุนต่อการโฆษณาแต่ละครั้งมันต่ำ เพราะฉะนั้น สามพัน ล้านที่เป็นเม็ดเงิน มันคือการโฆษณาจำนวนครั้งที่มากกว่าการโฆษณาในสื่อกระแสหลักจำนวน สิบถึงยี่สิบ เท่าก็เป็นไปได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะเข้าถึงได้ นั่นคือสิ่งที่ เอส เอ็ม อี สามารถใช้เป็นอาวุธทางการตลาดได้ครับ ต่อไปเลยครับ ครับเราก็เลยทำการสำรวจนะครับศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอยากจะรู้ให้ลึกขึ้นว่าเอ๊ะแล้วประโยชน์ของ เอส เอ็ม อี ที่ใช้อยู่ตอนนี้เฉพาะเรื่องของการใช้ประโยชน์จากสื่อนี้ของการ ทำตลาดนี้ของการติดต่อกับลูกค้านี่เขาใช้อะไรบ้างนะครับ ลองมาดูข้อมูลจากรูปนะครับ สีฟ้าเป็นแท่งที่บอกว่าเขาใช้ Facebook นะครับสีแดงคือ Twitter นะครับแล้วสีม่วงคือ YouTube เราเลือกตัวหลักๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เอส เอ็ม อี เลือกใช้สื่อ Facebook สำหรับการตกลงซื้อขายนะครับโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับลูกค้าเช่นเสื้อผ้า โฮมสเตย์ นะครับร้านนวดหรือบริการต่างๆเช่นซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือแม้แต่การค้าปลีกค้าส่งในสินค้าบางชนิดอย่างเช่น นำเอาสินค้าจากต่างประเทศมาขายหรือว่าผลิตภัณฑ์สินค้าในชุมชนที่อยากจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่อยู่ไกลออกไปนะครับซึ่งเราคิดแล้วนะครับว่า สำหรับอันนี้นะครับคะแนนเต็มสิบ เอส เอ็ม อี บอกว่าตัวนี้มีความสำคัญค่อนข้างมากและได้ผลมากนะครับอยู่ที่ห้าคือครึ่งๆเลยนะครับถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของการให้ข้อมูลนะครับ เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่นะครับมองว่า Facebook เป็นแหล่งเครื่องมือที่ดีในการให้ข้อมูลนะครับแล้วเป็นเครื่องมือหลักในการให้ข้อมูลกับลูกค้าหลายๆกลุ่มพร้อมๆกันในต้นทุนที่ต่ำนะครับต่อมานะครับ เอส เอ็ม อี ใช้ Facebook ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมซึ่งให้น้ำหนักตัวนี้เกือบเต็มนะครับแสดงว่าเป็นกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับโดยการใช้ Social Marketing นะครับแล้วอย่าลืมนะครับประชาสัมพันธ์มันคือการทำให้ลูกค้าจำเราได้ลูกค้าจำเราได้ลูกค้าบอกต่อลูกค้ากลับมามันก็คือการตลาดดีๆนี่เองครับสุดท้ายนะครับ Facebook ยังช่วยในการหาลูกค้าใหม่ซึ่งตรงนี้ได้ผลมากในธุรกิจบริการและธุรกิจค้าปลีกค้าส่งนะครับพลังการพูดถึงแบบปากต่อปากคือพลังทางการตลาดที่ทรงอำนาจที่สุดนะครับ Social Marketing ผ่านเครื่องมือต่างๆเหล่านี้จะช่วยเราได้นะครับเครื่องมืออย่างเช่น Twitter นะครับถึงแม้ว่าความสำคัญจะรองลงมาแต่มันเป็นเครื่องมือเสริมสำหรับ Facebook ได้นะครับบางครั้ง YouTube ก็เข้ามาเพิ่มได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะอธิบายลักษณะของสินค้า โพสต์รูปอย่างเดียวไม่พอครับอาจจะต้องมีการอัดคลิปวิดีโอสาธิตสั้นๆให้คนที่สนใจใน Facebook ของเราเข้ามาคลิกดูว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไงครับบางครั้งกลยุทธ์ที่เขาใช้ไม่ใช่การโฆษณาสินค้าแต่เป็นการโพสต์วิธีการแก้ปัญหานะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเป็นธุรกิจซ่อมรถเล็กๆนะครับเราอาจจะจ้างบริษัทสื่อมาช่วยทำคลิปเล็กๆเรื่องการดูแลรถยนต์การดูแลรถมอเตอร์ไซค์นะครับคนอยากจะรู้วิธีการ เปลี่ยนที่ตักปัดน้ำฝนด้วยตัวเองเขาสามารถจะมาคุยกับเราได้มาดูเว็บไซต์ของเราได้หรือมาดู YouTube ของเราได้และสุดท้ายทีหลังเขาจะกลายเป็นลูกค้าเรานะครับนั่นคือสิ่งที่ Social Media จะช่วยเราได้นะครับต่อไปเลยครับ เราก็ถามต่อไปนะครับอ้าวที่ใช้ใช้ไปเนี่ยมันช่วยรายได้เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เอส เอ็ม อี กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามันได้ผลจริงๆนะ แล้วมันได้ผลเร็วด้วยนะครับมีแค่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บอกว่ายังไม่ได้ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ในกลุ่มนี้เราถามต่อไปนะครับบอกรายได้ยังไม่เพิ่มแต่ส่วนใหญ่บอกว่าอย่างน้อยลูกค้ารู้จักเขามากขึ้น อีกด้านหนึ่งที่เราต้องดูคู่กันไปด้วยก็คือด้านของผู้ซื้อ นะครับพฤติกรรมของผู้ซื้อเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุนะครับศูนย์วิจัยของเราจึงได้เก็บข้อมูลพฤติกรรมของคนว่า สำหรับคนแต่ละกลุ่มนะครับ เริ่มต้นจากอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ไล่ไปเลย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า จนถึงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ นะว่าแต่ละคนแต่ละกลุ่มอายุเขาเลือกรับข้อมูลจากวิธีไหนบ้างนะครับ แท่งสีฟ้าเข้มจัดที่สุดนี่คือการรับข้อมูลผ่านโทรทัศน์นะครับ สีฟ้าอ่อนลงมาหน่อยคือวิทยุนะครับ สีฟ้าที่จางลงมาอีกนิดนึงคือหนังสือพิมพ์ ม่วงจัดคือ Facebook นะครับ ตามไปด้วยเว็บไซต์ แล้วก็สื่อใหม่อื่นๆ เช่น Twitter หรือว่า ไลน์ นะครับ นั่นคือภาพรวมนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ เราจะเห็นว่าในกลุ่มอายุที่เป็นวัยรุ่นนะครับ ไม่เกิน สามสิบ เห็นไหมครับ Social Media ขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ แท่งสีม่วงใหญ่ๆนั่นมันบอกเรานะครับ ว่านั่นคือโอกาสของ เอส เอ็ม อี ในการทำตลาด นั่นคือโอกาสของ เอส เอ็ม อี จะรุกเข้าไปสู่กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ เราใช้ทีวีค่าใช้จ่ายสูงสู้เขาไม่ได้นะครับ แล้วแถมการ ใช้ทีวีปัญหาก็คือ พอมันออกไปแล้วมันออกไปเลย แต่ Facebook เป็นการทำตลาดรีไซเคิลครับ คือมันอยู่ที่นั่น มันอยู่ที่นั่นตลอดไป เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ต้นทุนต่อการโฆษณาต่อครั้งจึงต่ำกว่าการลงทีวีนะครับ นั่นคือแนวโน้มที่เราจะเห็นเลยนะครับ ถ้าเราจะเจาะลูกค้ากลุ่มที่ยังเป็นกลุ่มวัยรุ่น หรือว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานต้นๆนะครับ Facebook ช่วยเราได้นะครับ ถ้าขยับมาเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีอายุนิดนึงนะครับ ตรงนี้ประมาณสัก สามสิบ กว่าๆถึง สี่สิบ กว่าๆ สี่สิบ ต้นๆนะครับ บางทีเรายังอาจจะต้องมองถึงเรื่องของการใช้สื่อหลักๆ อย่างเช่นทีวีวิทยุประกอบเข้าไปด้วยนะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า Facebook จะไม่สำคัญนะครับ เรายังมีคนกลุ่มหนึ่ง สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เขามองว่าเขายังใช้ Social Media อย่าง Facebook อยู่นะครับ ผมพูดถึง Facebook หลายครั้ง เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ใช้ Facebook มากที่สุดนะครับ นั่นคือถึงแม้ว่าจะเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เป็นคนนับแสนนับล้านเหมือนกัน นะครับ ต่อมาครับ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ถึง ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ถ้าจับกลุ่มนี้นะครับ อย่างเช่นธุรกิจดูแลเรื่องสุขภาพ ธุรกิจเรื่องของการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุนะครับ บางทีเราอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการใช้เครื่องมือเหล่านั้น ต้องพึ่งพิงเครื่องมือหลักๆนะครับ เหล่านี้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าโอกาสทำตลาดของเราในกลุ่มนี้จะหมดไปนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้พฤติกรรมของเขาสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเราสามารถจะทำให้เขาเชื่อนะครับ ครั้งแรกเขาอาจจะมาหาเราจากการมาจากปากต่อปาก หรือว่าดูโฆษณา หรือว่าบังเอิญเจอเรานะครับ แต่หลังจากนั้นเราสามารถติดต่อเขาผ่าน Social Media ได้ทราบไหมครับว่าตอนนี้คนสูงอายุใช้สมาร์ทโฟนเป็นจำนวนมาก นะครับ ผมไม่มีสถิติตรงๆ แต่ว่าสมาร์ทโฟนที่คนที่ประมาณอายุ ห้าสิบ ขึ้นไปใช้อยู่ในประเทศไทยนี้เราประมาณกันว่ามีมากกว่า หนึ่งแสน เครื่อง มันก็คือมากกว่า หนึ่งแสน คน และถ้าผู้สูงอายุที่มีสมาร์ทโฟนใช้แสดงว่าฐานะของเขาก็ค่อนข้างดี มันก็เป็นกำลังซื้อที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นพฤติกรรมแล้วเราไปออกแบบสื่อให้มันเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ หรือว่าถ้ามีกลุ่มเป้าหมายเดิมอยู่แล้ว อยากจะขยับไปสู่กลุ่มเป้าหมายใหม่ ร้านนวดของเราเริ่มต้นจากคนสูงอายุ แต่เราจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นที่อยากจะผ่อนคลาย ใกล้สอบแล้วรู้สึกเครียดมานวดกับเรา กลุ่มพวกนี้ Social Media ช่วยได้นะครับ อย่างน้อยเรามีฐานอยู่แล้วเป็นฐานเดิม เราขยายต่อไปฐานลูกค้าเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ นั่นคือวิธีการใช้สื่อสมัยใหม่ มาช่วยในการทำตลาดนะครับ ต่อไปเลยครับ นะครับ ในรูปสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นรูปที่น่าสนใจมากเลยคือ มีงานสำรวจหลาย ๆ แห่งทั่วโลกนะครับ ที่พบข้อมูลตรงกันว่าพฤติกรรมของคนในการดูทีวีเปลี่ยนไปนะครับ เขาสำรวจทั้งในเอเชีย สำรวจในยุโรป ในอเมริกานะครับ ในออสเตรเลีย พบเหมือนกันหมดเลยครับ คนเปลี่ยนนิสัยการดูทีวีนะครับ เมื่อก่อนเรานั่งดูทีวี พอมีโฆษณาเราก็จะนั่งเฝ้าโฆษณา แต่เดี๋ยวนี้คนเรามีอะไรให้ทำพอโฆษณาปุ๊บ เปลี่ยนช่อง โฆษณาปุ๊บ ใช้ iPad ใช้ iPhone ใช้ Samsung ใช้สารพัดโทรศัพท์ที่เรานึกกันขึ้นมานะครับ สิ่งของเหล่านั้นโทรศัพท์เหล่านั้นมันจะช่วยให้เขา หันเหความสนใจไปจากเรื่องของการโฆษณาได้ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการโฆษณาที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะเกิดขึ้นจาก การดึงความสนใจของคน ถ้าเรารู้ว่าช่วงที่คนดูละครโฆษณาแล้วเขาเปลี่ยนพฤติกรรมจากการนั่งดูโฆษณาเป็นลุกไปทำอย่างอื่น แชทกับเพื่อนออนไลน์ หรือว่าดูข่าวจากสมาร์ทโฟนนะครับ ดังนั้นเราจะโฆษณาในทีวีเหรอครับ ผมว่าอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับ สู้เราไปทำ Facebook เราให้น่าสนใจ หาเพื่อนให้เยอะๆ ถ้าเกิดเป็นจังหวะโฆษณาปุ๊บ อัพอะไรน่าสนใจขึ้นไปในตอนนั้น อาจจะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับละครที่เขาดูอยู่ หรือว่าเป็นภาพ หรือว่าเป็นเบื้องหลัง หรือเป็น gossip ที่น่าสนใจสำหรับละครเรื่องนั้น คนจะหันมาดูของเรา แล้วเขาจะติดเรา แล้วต่อไปเขาจะกลายเป็นลูกค้าเราได้นะครับ นั่นคือพฤติกรรมนะครับ แล้วที่น่าสนใจมากเลยก็คือ กลุ่มคนที่เปลี่ยนนิสัยไปทำอย่างอื่นโดยไม่นั่งเฝ้าโฆษณานะครับ มีค่อนข้างเยอะในทุกกลุ่ม รวมแล้วเกินกว่าครึ่ง นะครับ เกินกว่าครึ่ง แสดงว่าถ้ามีลูกค้า หนึ่งร้อย คนนั่งดูทีวีอยู่ตอนนี้ เมื่อโฆษณาปุ๊บ ห้าสิบ คนเขาจะไปไปสนใจอย่างอื่นนะครับ ใน ห้าสิบ คนถ้าเราจับมาได้ สอง คน ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าต้นทุนในการทำโฆษณาส่วนนี้ต่ำมากนะครับ นั่นคือบทบาทของสื่อนะครับ นั่นคือภาพรวมทั้งหมดของวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของสื่อนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสทั้ง เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในธุรกิจสื่อเอง แล้วก็ เอส เอ็ม อี ที่สนใจจะทำตลาดนะครับ ในธุรกิจสื่อเอง เอส เอ็ม อี ที่ทำเรื่องนี้ต้องเริ่มปรับบทบาทตัวเองนะครับ อย่ามองการจับลูกค้ารายใหญ่ แต่เริ่มสนใจลูกค้ารายย่อย ใช้ทักษะที่เราเคยมีไปทำธุรกิจกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ในด้านของ เอส เอ็ม อี ที่อยากจะทำตลาดนะครับ อย่ามองว่าเราต้องออกวิทยุออกโทรทัศน์เสมอไปนะครับ สื่อที่มีต้นทุนต่ำประสิทธิภาพสูงอย่าง Social Media ทั้งหลาย ถ้าเราใช้ให้ถูก เราเลือกวิธีการให้จูงใจ มันทำให้เราสามารถเติบโตได้เหมือนกันนะครับ เพราะสมัยนี้ ยุคดิจิทัล ยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับ Social Media คืออาวุธลับที่ เอส เอ็ม อี จะใช้ในการรุกตลาดใหม่นะครับสำหรับช่วง DPU กูรูเศรษฐกิจในวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ช่วงต่อไป พาดูกูรูธุรกิจ จะพาคุณไปสนทนากับคุณปนัดดาสารวัน และคุณพงศฤษโตมีชัย เจ้าของกิจการบริษัทมาก้านกล้วยเทเลวิชั่น ที่จะมาเผยเคล็ดลับและกลยุทธ์ครองใจลูกค้า